ถ้าเกิดเราจะพูดถึงเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างยั่งยืนเนี่ยนะครับคงจะต้องมีคำศัพท์ที่จะเกี่ยวข้องกันเนี่ยอันที่ 1 ก็เรื่องของ circular economy อันที่2เนี่ยคงจะต้องพูดถึงคำว่า greener material นะครับหลายคนมักจะพูดว่า green material แต่จริงๆแล้วเนี่ยในศัพท์ที่เป็น technical term เนี่ยเขามักจะใช้คำว่า greener material หรือว่า cleaner material คือณวันนี้มันคงจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมี material ที่มัน green 100% ณวันนี้เนี่ยสิ่งที่กำลังจะทำกันอยู่ไม่ว่าจะเป็น research นะฮะเพื่อที่จะมาสร้างองค์ความรู้ใหม่หรือ research เพื่อที่จะไปทำนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยนะครับมันจะต้องตอบโจทย์เรื่องของการที่มัน greener material นะครับเหมือนอย่างคอนกรีตทุกวันนี้ครับเราก็ยังใช้คอนกรีตกันอยู่นะครับแต่จะทำยังไงให้คอนกรีตเนี่ยมัน greener หรือมันเขียวขึ้นนะครับหรือว่าจะทำยังไงให้คอนกรีตเนี่ยมันมีความ สะอาดหรือว่ามันรักโลกขึ้น นี่คือ keyword ของการที่เราจะสร้างนวัตกรรมในโลกของ circular economy ก่อนที่เราพูดถึงเรื่องของ circular economy เนี่ยนะครับเราจะต้องรู้จักคำศัพท์คำหนึ่งนะครับก็คือคำว่า linear economy นะครับ linear economy เนี่ยเป็นกระบวนการทำธุรกิจที่ณวันนี้บ้านเราเองหรือแม้กระทั่งในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยนะครับกำลังทำอยู่ แต่พวกเรากำลังจะปรับตัวเองเข้าสู่สังคมใหม่ที่เราเรียกว่าเป็น circular economy นะครับ linear economy กับ circular economy เนี่ยมันจะมี process หรือว่ากระบวนการทำงานที่มี 4-5 ส่วนหลักที่มันคล้ายกันนะครับส่วนที่ 1 เลยก็คือเรื่องของการหา material หรือว่า raw material ส่วนที่ 2 เลยก็คือการผลิต product ส่วนที่ 3 ก็คือการเอา product เนี่ยไปจัดจำหน่ายนะครับส่วนที่ 4 ก็คือส่วนที่เอา product นั้นมาใช้ แล้วก็ท้ายสุดก็คือเมื่อเราใช้เสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นขยะนะครับนี่คือ process หลักที่ไม่ว่าจะเป็น linear economy หรือว่าเป็น circular economy เนี่ยก็จะต้องมี process แบบนี้หมด เพียงแต่ว่าในกระบวนการทำงานของพวกเราที่ณวันนี้เนี่ยมันเป็น linear เป็นเส้นตรงเลยนะครับแล้วท้ายสุดก็เกิดเป็นขยะนะครับแล้วก็เกิดเป็นปัญหาให้กับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาโลกร้อน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของขยะมูลฝอยเพราะฉะนั้นโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนะครับหันกลับมามองกันใหม่ว่าเฮ้ยเราควรจะมีแนวความคิดใหม่ ไม่ควรจะทำธุรกิจเป็นแบบ linear economy ละถ้าเราจะรักโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีแนวความคิดของการทำธุรกิจแนวใหม่ที่เรียกว่าเป็น circular economy ก็คือใน process ทุก process เนี่ยนะครับที่ผมเล่าไปนั่นนะแทนที่มันจะเป็น linear เป็นเส้นตรงคือ 1 ไปหา 2 2 ไปหา 3 3 ไปหา 4 แล้วก็ 4 ไปหา 5 มันควรจะเป็น 5 วิ่งกลับมาหา 1 ได้นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือว่าเมื่อเราเอาขยะนะฮะคือ process สุดท้ายเนี่ยเป็นขยะเอากลับเข้ามาสู่กระบวนการที่ 1 ก็คือการไปเป็น raw material นะครับแล้วก็เอาไอ้เจ้า raw material ตัวนี้ไปผสมกับ material ที่เป็นวัสดุธรรมชาติ หรือว่าวัสดุที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะแล้วก็เอากลับมาสร้างเป็น product ใหม่นะครับสร้างเป็น product ใหม่เสร็จแล้วก็เอากลับไปใช้งานนะครับเหล่านี้นี่คือกระบวนการที่เราเรียกว่าเป็น circular economy ทีนี้เนี่ยคำถามคือใครที่เป็นคนทำก็คือทุกๆคนจะต้องมีส่วนร่วมที่จะทำไอโครงการเหล่านี้นะครับก็คืออันที่หนึ่งก็คือบุคคลทั่วๆไปเราเป็นอะไรครับเป็นผู้ประกอบการก็ต้องตระหนักถึงตรงนี้เราเป็นผู้ที่รับบริการก็ต้องตระหนักถึงตรงนี้ภาครัฐเองก็จะต้องตระหนักถึงตรงนี้นะครับถ้ามันเป็น circle แบบนี้เนี่ยนะครับการเกิดของ circular economy มันก็จะเกิดได้นะครับมันไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับอย่างในต่างประเทศเนี่ยนะครับผมมีโอกาสทำงานในออสเตรเลียเนี่ยนะครับเราจะเห็นชัดเจนว่าทุกภาคส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะครับก็จะสนับสนุนเรื่องของการที่ถ้าเกิดใครทำธุรกิจที่เป็นแบบ circular economy เนี่ยเขาก็จะได้รับ ผลประโยชน์ตอบแทนจากภาครัฐก็คือการลดหย่อนภาษีเพราะฉะนั้นเมื่อเขาทำแบบนี้เองเนี่ยนะครับเขาได้รับผลประโยชน์จากภาครัฐเขาก็จะพยายามสร้างผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นผลิตภัณฑ์รักโลกแล้วก็เอากลับมาขายนะครับเหล่านี้เนี่ยครับแล้วก็คนในประเทศเองก็จะต้องตระหนักว่าเอ้ยถ้าฉันไม่ซื้อ product แบบนี้แน่นอนฉันก็จะต้องมารับปัญหาเรื่องของโลกร้อนฉันต้องมารับปัญหาเรื่องของไต้ฝุ่นที่มันจะเข้านะครับอันนี้ก็คือความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่จะต้องเข้ามาร่วมกันมันถึงจะทำให้คำว่า circular economy นั้นเกิดขึ้นได้ ทีนี้คำว่า circular economy เนี่ยมันจะมี keyword อีกคำหนึ่งที่เป็นคำที่สำคัญเลยที่ทุกภาคส่วนจะต้องตระหนักนั่นก็คือ innovation คือถ้าเราไม่มี innovation เราไม่มีนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยการที่เราจะทำให้เกิด circular economy เนี่ยมันจะทำยากนะครับนั่นหมายความว่ายังไงครับอย่างที่ผมเรียนนะครับคุณจะเอาขยะกลับมาเป็นสู่ process ที่เป็น raw material ได้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่อยู่ดีๆจะเอาขยะกลับมาเป็น raw material ได้มันจะต้องมีเทคโนโลยีมันจะต้องมีนวัตกรรมนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยหรือนักวิจัยในหน่วยงานของภาครัฐหรือภาคเอกชนเนี่ยนะครับต้องร่วมกันคิดนะครับสร้างองค์ความรู้เพื่อที่จะสามารถที่จะนำ waste หรือขยะเหล่านี้กลับมาเป็น raw material ให้ได้นะครับอย่างผมยกตัวอย่างในออสเตรเลียในอเมริกานะครับสิ่งที่เขาทำก็คือเขาเอา ขยะที่เกิดขึ้นจากการทุบอาคารนะฮะอย่างในออสเตรเลียเนี่ยสมมติว่าพอเขา อยู่คนเดียวเขาก็อยากจะมีบ้านขนาดเล็กพอเขามีครอบครัวเขาอยากจะมีบ้านขนาดใหญ่พอลูกเขาเริ่มโตๆขึ้นลูกเขาย้ายออกเขาก็อยากจะกลับมามีบ้านขนาดเล็กอีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในออสเตรเลียเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการทุบอาคารทิ้งเยอะมากนะครับเพราะเขาอยากจะเปลี่ยนฟังก์ชันของบ้านเขาอยากจะย้ายบ้านนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยมีธุรกิจเรื่องของการทุบอาคารเพราะฉะนั้นทุบอาคารเสร็จแล้วจะไปทิ้งไว้ยังไงล่ะไอเศษของคอนกรีตอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เลยมีเทคโนโลยีในการที่จะนำเศษคอนกรีตเหล่านี้เข้ามาสู่ขบวนการย่อยซึ่งเขาจะมีเรื่องของการทำเทคโนโลยีโรงย่อยนะครับย่อยมาให้มันเป็น particle หรือเป็นขนาดที่มันมีความเหมาะสมแล้วก็กลับมาทำ เป็น ส่วนประกอบของคอนกรีตอีกรอบหนึ่งเหล่านี้นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นนวัตกรรมนะที่ต้องมีควบคู่ไปกับแนวความคิดของ Circular Economy ครับ เข็มเหล็กแน่นอนเป็น Product อันหนึ่งที่เราเรียกว่ามันเป็น greener material เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดคำว่า ner เนี่ยมันหมายความว่าไงครับ มันคือขั้นกว่า มันแปลว่ามันเขียวกว่าเทคโนโลยีที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับอย่างจุดเด่นอันนึงของการที่ใช้เข็มเหล็กก็คือมันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น material ที่เราเรียกว่า precast คือมันทำมาเรียบร้อยแล้วจากโรงงาน เพราะฉะนั้นมันจะลดขบวนการอะไรครับขบวนการที่จะต้องมาผลิตอะไรต่างๆ หน้างาน อย่างเช่น สมมุติขบวนการทำเสาเข็มนะครับในปัจจุบันนี้เราอาจจะมีการทำเสาเข็มเจาะนะครับซึ่งแน่นอนว่าเวลาที่เราทำเข็มเจาะเราจะต้องมีการใช้พลังงานในการที่จะไปขุดเอาดินขึ้นมา เสร็จแล้วพอได้ดินขึ้นมาเนี่ยคำถามคือจะเอาดินก้อนนี้ไปทิ้งไว้ที่ไหนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการทิ้งหรือว่า waste management นะครับทีนี้ถ้าเราหันกลับมามองในเรื่องของการใช้เข็มเหล็กเนี่ยมาถึงปุ๊บสามารถที่จะส่งออกมาจากโรงงาน แล้วก็มา install หรือว่าติดตั้งเนี่ยนะครับมันก็จะลดปัญหาเรื่องของการขุดดินที่จะต้องใช้พลังงาน มันจะลดเรื่องของการจัดการเรื่องของดินที่เมื่อเวลาที่ขุดขึ้นมาแล้วจะเอาไปทิ้งไหนเหล่านี้เป็นต้นนะครับมันจะลดเรื่องของกรณีที่ถ้าสมมุติว่าเราเป็นเสาเข็มเจาะเนี่ยนะครับจะต้องมีการนำปูนมาเทนะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยการที่เอาปูนมาเทเนี่ยก็เกิดปัญหาเรื่องของและมลพิษนะครับเป็นปัญหาเรื่องของการที่จะต้องมีเรื่องของ transportation นะฮะแล้วก็มีเรื่องของการจราจรที่ติดขัดนะครับแต่ว่าถ้าเราหันมาเลือกใช้ product เหล่านี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะ 1 manage เรื่องของการบริหารจัดการเวลาในเรื่องของการขนส่งนะครับ2คือไม่ต้อง manage เรื่องของขยะต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นจากการที่เราจะต้องเอาดินไปทิ้งนะฮะอันนี้เลยเรียกว่ามันเป็นหนึ่งใน greener material เมื่อเทียบกับ conventional material หรือว่าเมื่อเทียบกับ การที่เราใช้ระบบก่อสร้างแบบดั้งเดิมครับ หัวใจสำคัญของการที่จะทำให้ไอ้เจ้าตัว circular economy เนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ส่วนหลัก ส่วนที่ 1 ก็คือเรื่องของ raw material ส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของการใช้ product นะครับส่วนที่ 3 คือแนวคิดความคิดของการที่จะเอา product เหล่านี้กลับมา recycle นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของผู้ผลิตเนี่ยสิ่งที่ผู้ผลิตจะต้องอาจจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมากเลย อันที่ 1 เลยก็คือเรื่องของการหา raw material ที่แน่นอนว่ามันจะต้องเป็น raw material ที่ 1 มีความคงทนนะครับมีความคงทนสามารถที่จะใช้ได้ยาวนาน เพราะอะไรครับ มันจะได้ไอ้เจ้า raw material เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปค้นหามาเรื่อยๆนะครับถ้ามันสามารถที่จะใช้ได้ยาวนาน มันก็จะเป็นเรื่องของความยั่งยืนนะครับอันที่ 2 เลยก็คือ material เหล่านั้นที่เขาเอามาใช้เขาจะต้องนึกถึง material ที่มันสามารถที่จะ reuse หรือ recycle ได้นะครับอันนี้คือในส่วนของภาคผู้ผลิต เสร็จแล้วอีกอันหนึงนะครับที่จะเป็นส่วนของภาคผู้ผลิต ซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกับกลุ่มแรก หรืออาจจะเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือการเอา material ที่เมื่อคนเอาไปใช้แล้วเนี่ยนะครับ มันเกิดเรื่องของ การเสียหายเรื่องของการที่มันจะเป็นขยะจะเอามันกลับมายังไงนะครับเพื่อจะเข้าสู่ขบวนการผลิตใหม่นะครับแล้วก็สร้างมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ออกไปนี่คือส่วนของภาคผู้ผลิตนะครับแต่แน่นอนอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะครับเพราะฉะนั้นภาครัฐอย่างที่ผมเรียนอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นประเทศออสเตรเลียประเทศอเมริกานะฮะกลุ่มคนที่เขาแน่นอนว่าเวลาที่เขาเอาพวก waste เนี่ยเอาย้อนกลับเข้ามาเนี่ยนะครับมันแน่นอนมันจะมีกระบวนการมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับภาครัฐอาจจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของการ ลดหย่อนภาษีหรือให้ผลประโยชน์ทางภาษีที่จะทำให้กลุ่มนี้เขาสร้างเป็นธุรกิจที่เติบโตได้นะครับทีนี้ในกลุ่มของผู้บริโภคเองเนี่ยผู้บริโภคเองก็จะต้องมีจิตสำนึกว่าเฮ้ยไอ้ product ที่มันมาจากพวก recycle material หรือ reuse material เนี่ยเราควรจะพิจารณาเลือกเป็นอันดับแรกนะครับอันที่ 2 ที่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภคก็คือว่าผู้บริโภคเองเนี่ยก็ควรจะต้องมีแนวความคิดเรื่องของ การ sharing material นะครับในเรื่องของ การที่เอา material เนี่ยนะครับมา sharing ให้กับคนอื่นใช้บ้างนะครับนอกเหนือจากการที่อาจจะเอามาในเรื่องของการที่เราซื้อ product มาแล้วเอามาปล่อยเช่านะครับเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่ใช้ product ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผมคิดว่าเป็น 3 ส่วนที่เป็นหัวใจที่สำคัญในการที่จะทำให้ circular economy เนี่ยประสบความสำเร็จ ถ้าเราพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือคำว่า next generation สิ่งที่เราทำณวันนี้เนี่ยมันคือการที่เราทำเพื่อคนรุ่นต่อไปนะครับไม่ใช่ทำเพื่อคนรุ่นปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้ว่านี่คือขบวนการหนึ่งที่อยากจะให้ทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคผู้ผลิต ไม่ว่าจะเป็นภาคผู้รับบริการ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐบาลนะครับทุกภาคส่วนเนี่ยนะครับก็อยากจะขอให้ร่วมกันนะฮะแล้วก็สร้างโลกของเราให้เขียวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราทำเพื่อคนรุ่นหลัง